นำกระทะตั้งเตาแล้วเติมเป็นหัวกะทิลงไป สองถึงสาม กระบวย เราจะผัดเครื่องกันก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ใช้เป็นไฟเบาในการผัด ลงเป็นตะไคร้ซอยนะฮะเป็นแว่นๆเล็กๆอย่างนี้นะฮะ เยอะได้ตามชอบตามด้วยข่าอ่อน หอมแดง ซอยเป็นแว่นๆนะครับ แล้วผัดหรือว่าเคี่ยวให้เครื่องเทศออกกลิ่นหอม ขั้นตอนนี้ใจเย็นนะครับยังใช้ไฟเบาอยู่นะครับ พอเครื่องเทศออกกลิ่นหอมดีแล้วแบบนี้นะฮะ เราก็มาลงเป็นกะทิที่เหลือนะครับลงไปกะทิใช้ทั้งหมดประมาณห้าร้อยกรัมนะครับ ตามด้วยน้ำล้างถ้วยนิดนึงนะครับล้างเอากะทิออกให้หมด แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆใช้ไฟกลางในการเคี่ยว พอกะทิเริ่มเดือดให้ปรับมาเป็นไฟเบา พอได้แล้วก็ลงเป็นปลาเค็มของเรา ผมจะหั่นเป็นเต๋าๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมจะสับเอาก็ได้นะครับ ใช้ปลาเค็ม สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กรัมก่อนทอด ท่านผู้ชมสามารถเพิ่มหรือว่าลดได้ตามชอบนะครับสำหรับปลาเค็ม ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าว หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะความหวานตามชอบแล้วก็จะเป็นน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่งถึงสอง ช้อนชาเพิ่มผงชูรสได้ตามชอบแล้วก็จะเป็นน้ำมะขามเปียก สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ใช้ไฟเบาในการเคี่ยว ห้าถึงสิบ นาทีไม่ต้องให้กะทิแตกมันเยอะนะครับ แล้วก็ชิมรสชาติให้ถูกปากเพิ่มเติมรสชาติได้ตามชอบ